วิธีขอรับใบอนุญาตผ่านระบบ e-licensing
เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ www.oic.or.th สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกต้องลงทะเบียนผู้ใช้งานในระบบก่อน สามารถดูวิธีการลงทะเบียนได้ที่คลิปขั้นตอนการลงทะเบียนระบบ e-licensing
ชื่อผู้ใช้งาน ใส่เลขที่บัตรประชาชน และใส่รหัสผ่านที่ตั้งไว้ในช่องรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ คลิกที่เมนู คำขอรับหรือขอต่อใบอนุญาต เลือกรายการขอรับใบอนุญาต ตัวแทน หรือนายหน้า จากนั้นเลือกประเภทใบอนุญาต อัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรง ขนาดไฟล์ 1 นิ้ว นามสกุลเป็นไฟล์ JPEG คลิกที่อัปโหลดรูปภาพ เลือกไฟล์รูปที่ต้องการอัปโหลด ไฟล์รูปหน้าตรง ไม่สวมแว่นกันแดด พื้นหลังไม่มีลวดลาย ขนาด 1 นิ้ว หรือ 2 เซนคูณ 2.5 เซน คลิกที่อัปโหลดรูปบัตรประชาชน เลือกไฟล์รูปที่ต้องการอัปโหลด ข้อมูลแสดงที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน หากที่อยู่ปัจจุบันตรงกับทะเบียนบ้าน สามารถติ๊กถูกได้เลย กรณีที่อยู่ปัจจุบันไม่ตรงกับทะเบียนบ้าน สามารถพิมพ์ที่อยู่ได้และกดถัดไป ระบบแสดงข้อมูลผลการอบรมและผลสอบเพื่อขอรับใบอนุญาต เมื่อตรวจสอบแล้ว คลิกถัดไป อ่านทำความเข้าใจคุณสมบัติและข้อต้องห้าม จากนั้นติ๊กรับรองคุณสมบัติ กดที่ส่งคำขอ กดยืนยัน คลิกเข้าสู่ใบแจ้งหนี้ชำระเงิน ท่านต้องทำรายการชำระเงินภายในวันที่กำหนด โดยสังเกตจากวันครบกำหนด ช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร สามารถพิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน ไปชำระที่ธนาคารได้ ช่องทางที่ 2 ชำระผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร ตัวอย่างนี้เป็นวิธีการชำระผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร ด้วยการสแกน QR Code ไปที่สแกน QR Code จากนั้นสแกน ตรวจสอบจำนวนเงินก่อนชำระ กดต่อไป กดยืนยันเพื่อทำการชำระ หลังจากชำระเงินเรียบร้อย ระบบจะประมวลผลประมาณ 3 ชั่วโมง หรือไม่เกิน 1 วันทำการ หากชำระเงินเรียบร้อย สามารถตรวจสอบสถานะคำขอได้ทั้งหมด 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ smart.oic.or.th ระบบ e-licensing เมนู รายการสถานะคำขอของฉัน หากดำเนินการชำระเงิน และคำขออนุมัติแล้ว ในช่องสถานะรายการจะขึ้นว่าดำเนินการเสร็จสิ้น ช่องทางที่ 2 สามารถตรวจสอบสถานะคำขอได้ที่ไลน์คปภ.รอบรู้ โดยจะมีการแจ้งถึงขั้นตอนการชำระเงิน และการอนุมัติคำขอรับใบอนุญาต เมื่อคำขอได้รับการอนุมัติแล้ว สามารถดูข้อมูลใบอนุญาต และใบเสร็จการชำระเงินได้ง่าย ๆ โดย เข้าระบบ e-licensing กดเมนูชำระเงินค่าธรรมเนียม ไปที่รายการใบแจ้งชำระเงินที่ชำระเงินแล้ว กดแสดงรายละเอียด กดที่ดาวน์โหลดใบเสร็จ ในส่วนของใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์สามารถดูได้โดย เข้าระบบ e-licensing กดเมนูใบอนุญาต ไปที่ข้อมูลทางทะเบียนของฉัน ระบบจะขึ้นข้อมูลส่วนตัวของท่าน จากนั้นกดตรงหัวข้อใบอนุญาตทั้งหมด ระบบจะแสดงใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์สามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย เนื่องจากปัจจุบันสามารถใช้ใบอนุญาตแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เลย ท่านสามารถดูประวัติการดำเนินการ ระบบจะแสดงสถานะต่ออายุทั้งหมด รวมถึงครั้งถัดไป ที่ท่านต้องการอบรม เมื่อได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมหาอบรมต่ออายุใบอนุญาตประกันภัยด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจนายหน้าสัมพันธ์ศรีกรุงโบรคเกอร์